สวัสดีพี่น้อง สวัสดี มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแอน้อยเด้อ อยู่กับช่องล่วงโซ่เนาะพี่น้องเนาะ ช่องล่วงโซ่สตูดิโอ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องออกมาไฮ่มานาพี่น้อง มื้อนี้ข้าวกำลังถอกพี่น้อง พี่ย่างมาพี่บ่าวสุวรรณ ข้าวกำลังถอกพี่น้อง กำลังตากหลอกเนาะ ข้าวกำลังตากหลอก มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินส้มมะขามพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปพุ้นเนาะพี่น้อง ไปสวน ไปหาเก็บบักพริกมาตำแจ่วกินมะขามพุ้น ต้นมะขามเฮาบ่าวสุวรรณ มะขามก็เป็นหมากหลายๆ พี่น้องพุ้น มะขามทางฝั่งนั้นเนาะ ไป ย่างลงไปเก็บบักพริกไป
ไปย่างๆ
บ่ได้ออกมานาเป็นเดือนสองเดือนนะพี่น้อง มาเบิ่งข้าว ซุ่มเบิดแล้ว ถอกเบิดแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว แต่ว่าเกี่ยวข้าวหน้าบ้านบ่ทันแล้วอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกพี่น้อง ไป ย่างต่อ ตอนนี้เฮาก็เข้ามาฮอดในสวนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมารีวิวของปลูกให้เบิ่งพี่น้อง นี่ก็คือหญ้าที่เฮาเอามาปลูกไว้พี่น้อง นี่บ่ฮู้ว่าหญ้าหยังเนาะตัวนี้ ถ้าจำบ่ผิดน่าสิแม่นหญ้าจักรพรรดินรกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจักแม่นบ่แม่นล่ะ แต่ว่ามันมีหลอกเนาะ บ่ฮู้ว่าหญ้าหยังนี่ มีหลอก ผู้ใดฮู้ก็ซอยคอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้อง แต่ก็สิมีหญ้าเนเปียเนาะ นี่หญ้าเนเปีย เนเปียยักษ์ แล้วก็หญ้าจักรพรรดินรกล่ะ มีสองตัว ตัวนี้ก็ สิเป็นหญ้าหวานอิสราเอลพี่น้องหญ้าหวานอิสราเอล นี่ที่แรกเฮา โอ้ บ่ได้มาเบิ่งล้นแล้ว เป็นหมากแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือ ต้นพุทราเนาะพี่น้อง ต้นพุทรานุ่มสดเนาะกำลังทดลองปลูกเบิ่งต้นเดียวเบิ่งเป็นหมากเลยนี่สิได้กินหมากเลยนี่ เบิ่งหลอกเต็มเลยนี่ อีกพอดีได้เกี่ยวข้าวนี่ได้กินหมากพี่น้อง ได้กินหมาก พกเติบอยู่ไหนสวนนี่ก็ได้ โอ้ ฝั่งนี้สิเป็นสวนถั่วดินเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้ปลูกถั่วดินกับแก้วมังกร แก้วมังกรสีม่วงเนาะใจสีม่วง เฮากำลังเอามาปลูก ได้ประมาณ 2-3 เดือนพี่น้อง กำลังสิผ่อนรากเนาะไปหาเก็บบักพริกเขาดีกว่า
ไป
บ่หลายหรอกเนาะ
เอาหมากซุกนี่ดิ หมากซุก โอ้ยโอ้ย
อ้อย
โอ้ยไป
โอเคพี่น้องตอนนี้ พ่อเดี๋ยวบักพริกเขาไปเจอกันอยู่เที่ยงเนาะเฮาสิพาพี่น้องไปกินมะขาม ตอนนี้แจ่วเฮาก็แล้วแหล้วเนาะแจ่วปลาแหลกมีผักขะแยงนำเดี๋ยวเฮาสิ ขึ้นไปกินอยู่เทิงก็มะขามพี่น้องไป
ยัง
โอ้ แต่ตอนนี้
<laughs> โอ้มะขามเป็นลายจังวะ โอ้ โอ้ลำบากอีดีเว้ย เอายังขึ้น
กินอยู่ดมมันบ่แซ่บ
ไปน้ำปลาน้ำลง หาเอ้ย
บ่าวสุมันกำลังขึ้นมาพี่น้อง ฆ่าแล้ว เป็นมือกล้องให้ช่อง YouTube ล่วงโซสตูดิโอนี่มันลำบากแนวนี้ได้พี่น้อง <laughs> ต้องเลยเปลี่ยน เป็นแบบ ว่าบ่ปิดอ่ะนะเนี่ย
เอา โอ้ขนาดเว้ย โอ้
อืม
เออนั่นก่อนเนี่ย
เอ้ย
น้องตัวเจ้าโยนลงให้หน้านะ
จับตกตายพี่น้อง มามาพี่น้องมา แบบนี้แล้วมันจังคักดี เอาให้มือกล่อง
เฮ้ยเขาจะหวานนึง เอามาไปนี่ก่อน ลายแตกเว้ย
กินเบิดมือกับบ่เบิดดอกแนวนี้ หลายเกินมะขาม
เอาไปเนี่ยครับ เอาเอาว่ะ
โอ้ข้ามอ้วนๆพี่น้องข้ามอ้วน
ปลาข้ามบ้านมันก็บ่สมอ่ะ เนาะ บ่สมไหมเนาะ
มะขามสม
เอาละครับ ลองดู
กินแบบทรมานพี่น้อง <coughs> เผ็ด เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศวันกินมะขามเฮาโอ้ เกินไป
อากาศดี เป็นยังไง
โอ้ เฮ็ดคำโตๆเบิ่ง
โอ้ สม
เบิ่งเสร็จ คำใหญ่ๆ
ให้อินนะกู เจ็บท้องอ่ะ
เฮ้ย เอาผักกระแยงไหมในมือกล้อง ตากล้อง
ไปยัง
โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้กูเพชรไป
พี่น้องพี่น้อง กินสูตรบ่าวบ่ได้เนาะแบบ กินแบบบ่ปิดดอกกินข้าวกง โอ้ย เผ็ด เอาผักกระแยงมาอีกนะ
เอาเลย
คำเดียวคำสุดท้ายพี่น้อง โอ้เผ็ดหลายบักพริกเนี่ย
โอ้
โอเคพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ ตอนนี้เผ็ดแห้งแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามช่องบ่าวหลวงโซเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าช่องบ่าวแอน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะตอนนี้เผ็ดหลายพี่น้องบ๊ายบายลาไปก่อน